ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูปิ๋มเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ก็คือจะเป็นการศึกษาและสังเกตลักษณะต่างๆ จากรุ่นสู่รุ่นค่ะ โดยเปรียบเทียบลักษณะกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ เช่น สายเลือดเดียวกันจะมีลักษณะเดียวกันค่ะ ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ โดยยีนบนออโตโซมนะคะ หรือว่าโครโมโซมร่างกายนั่นเองค่ะ จะถ่ายทอดผ่านนะคะ ผ่านยีนเด่นค่ะ กับผ่านยีนด้อยนะคะ ผ่านยีนเด่นนะคะ โดยพ่อแม่นะคะต้องมีลักษณะเด่นคนใดคนหนึ่งนะคะ หรือว่าเด่นทั้งสอง เช่นนะคะ ลักยิ้มสันจมูกนะคะ ติ่งหู มีนิ้วเกิน แล้วก็คนแคระค่ะ ส่วนถ่ายทอดผ่านยีนด้อยนะคะ พ่อแม่ปกติค่ะ แต่ว่ามียีนแฝงอยู่ทั้งสองคนนะคะ เช่น โรคผิวเผือกนะคะ โรคทาลัสซีเมียนะคะ แล้วก็โรคซิกเคิลเซลล์ค่ะ ค่ะ เรามาดูการถ่ายทอดลักษณะนะคะทางพันธุกรรมโดยยีนบนโครโมโซมเพศนะคะ โดยนะคะ ผ่านทางยีนด้อยบนโครโมโซมเพศนะคะของโครโมโซม X นะคะ เนื่องจากว่าโครโมโซม X เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าโครโมโซม Y นะคะ จึงสามารถบรรจุยีนได้มากกว่าค่ะ ดังนั้นจึงพบโรคนะคะที่ถ่ายทอดผ่านทางโครโมโซม X ได้มากกว่าโครโมโซม Y นั่นเองค่ะ โดยการถ่ายทอดลักษณะนะคะบนยีนด้อยบนโครโมโซมเพศนะคะโครโมโซม X นะคะ ผู้หญิงที่เป็นโรคนะคะ เช่นมีจีโนไทป์เป็น A X A เล็ก X A เล็กนะคะ ต้องได้รับยีนนะคะที่เป็นโรคจากพ่อและแม่นะคะ โดยพ่อเนี่ยต้องเป็นโรคนะคะ แล้วก็ส่วนแม่เนี่ยจะเป็นโรคหรือไม่เป็นก็ได้ค่ะ ส่วนถ้าผู้ชายที่เป็นโรคนะคะ จะมีจีโนไทป์เป็น A เล็กแล้วก็ Y นะคะ ซึ่งต้องได้รับยีนที่เป็นโรคจากแม่เสมอนะคะ เพราะว่า Y เนี่ยต้องได้รับจากพ่ออยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าแม่เนี่ยเป็นโรคที่ถ่ายทอดผ่านยีนด้อยนะคะ โดยโครโมโซม X ถึงแม้ว่าพ่อจะปกตินะคะ แต่ลูกชายเนี่ยก็จะเป็นโรคเสมอค่ะ เรารู้เกี่ยวกับการถ่ายทอด ของยีนด้อยบนโครโมโซม X ไปแล้วนะคะ เรามาดูที่โครโมโซมเพศที่เป็นโครโมโซม Y กันบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ขนบริเวณใบหูนะคะ จะเป็นลักษณะที่ถ่ายทอดนะคะ จากพ่อไปหาลูกชายนะคะ อันนี้จะเป็นการถ่ายทอดบนโครโมโซม Y นะคะ แล้วก็จะมาเข้าสู่ช่วงฝึกคิดฝึกทำนะคะ คุณครูก็จะมีโจทย์ให้เด็กๆ ได้ลองทำดูนะคะ ข้อนี้โจทย์ถามว่าชายคนหนึ่งนะคะ ปกติ แต่งงานกับหญิงปกตินะคะ แต่เป็นพาหะของโรคกล้ามเนื้อลีบ จงหาโอกาสที่ลูกชาย ลูกสาวมีโอกาสเป็นโรคร้อยละเท่าใดนะคะ ก็มาเขียนแสดงวิธีทำกันเลยนะคะ โรคกล้ามเนื้อลีบนะคะ ถ่ายทอดผ่านยีนด้อยบนโครโมโซม X นะคะ กำหนดให้ XM เล็กนะคะยีนเป็นยีนที่เป็นโรคนะคะส่วน XM ใหญ่ก็คือเป็นยีนปกติค่ะ ดังนั้นนะคะพ่อที่ มีลักษณะปกตินะคะตามโจทย์ให้มาก็จะมี จีโนไทป์นะคะเป็น XM ใหญ่ Y ส่วนแม่ก็คือเป็นพาหะนะคะจะเป็น XM ใหญ่ XM เล็กค่ะเดี๋ยวเราลองมาคอสกันดูนะคะ ก็เขียน เซลล์สืบพันธุ์ของพ่อนะคะ XM ใหญ่ Y ของแม่ XM ใหญ่ XM เล็กนะคะลองมาคอสลูกคนแรกกันเลยนะคะ ลูกคนแรกก็จะเป็นอะไรเอ่ยจีโนไทป์แบบอะไรคะเด็กๆลองทายดูนะคะ คนแรกจะเป็น XM ใหญ่ XM ใหญ่ค่ะ คนที่2นะคะจะเป็น XM ใหญ่ XM เล็ก คนที่3จะเป็น XM ใหญ่นะคะ Y แล้วก็คนสุดท้าย XM เล็ก Y นะคะ เราลองมาดูลูกคนที่1นะคะเป็นเพศอะไรเอ่ยและเป็นโรคหรือไม่นะคะเด็กๆลองทายดูนะ คนที่1ก็จะเป็นลูกสาวแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็น XX นะคะ ก็จะเป็นลูกผู้หญิงปกติค่ะ คนที่2จะเป็นลูกผู้หญิงที่เป็นพาหะนะคะคนที่3จะเป็นลูกผู้ชายปกติค่ะแล้วก็คนที่4นะคะจะเป็นลูกผู้ชายที่เป็นโรคนั่นเองนะคะ โอเคเราก็จะมาตอบคำถามนะคะว่าโอกาสที่ลูกชายลูกสาวมีโอกาสเป็นโรคร้อยละเท่าใดนะคะ เท่าไหร่เอ่ยโอกาสที่ลูกชายเป็นโรคนะคะเราดูในคำตอบที่เราคอสออกมานะคะของลูกผู้ชายนะคะ2คนใช่ไหมคะเป็นโรคคนหนึ่งปกติคนหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งก็คือ 50% ถูกไหมคะดังนั้นโอกาสที่ลูกผู้ชายเนี่ยเป็นโรคก็คือ 50% นะคะส่วนลูกผู้หญิงมีใครเป็นโรคไหมคะไม่มีเลยนะคะคนหนึ่งปกติอีกคนหนึ่งก็คือเป็นพาหะเท่านั้น คำตอบของเราก็จะตอบว่า โอกาสลูกชายเป็นโรค 50% นะคะโอกาสลูกสาวเป็นโรค 0% ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูตัวอย่างโรคที่ถ่ายทอดผ่านยีนนะคะถ้าเป็นยีนเด่นนะคะเช่น เตี้ยแคระนะคะเท้าแสนปมมาแฟนนะคะยีนด้อยก็จะมีทาลัสซีเมียผิวเผือก sickle cell นะคะยีนด้อยบนโครโมโซม X ก็จะมีตาบอดสีนะคะฮีโมฟิเลียกล้ามเนื้อลีบค่ะ โอเคค่ะเราก็จะจบสำหรับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะที่ถ่ายทอดบนโครโมโซมร่างกายนะคะหรือว่าออโตโซมนั่นเองนะคะแล้วก็บนโครโมโซมเพศนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะของอะไรต่อไปนะคะต้องรอติดตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ